สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ WZ-111 5A นะครับ Heavy Tank Tier 10 ของ จีนนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ดี ผมก็เพิ่งจะรีวิวไปไม่นานนะ เป็น Heavy Tank จีน Tier 10 ที่ค่อนข้างจะ โหดอยู่นะ โดดเร็ว DPM ดี มุมกดดีนะครับ คล่องตัวดีนะครับ ผู้เล่นก็ในเกมนี้ชื่อว่าอโยธยานะครับแหมมาแบบไทยๆเลยนะ มาเลย <laughs> ชื่อนี่ไทยจ๋ามาเลยนะอโยธยานะ บ้านน่ะอยู่อยุธยานะ ก็ในเกมนี้ครับอยู่ในแมปเอลฮัลลัฟนะครับ เกิดทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ วิ่งมาถึงเห็นไกลๆเป็นสตีฟัง 103 ก็ซัดเข้าไปนัดหนึ่งแต่ไม่โดนครับปลิวออกเพราะวิ่งยิงนะไม่ได้ตั้งใจยิงอะไรกะแบบ โดนก็โดนไม่โดนไม่เป็นไรครับ แต่ว่าตอนนี้อยุธยาอะไรอโยธยาครับ เข้าจุดปะทะตรงนี้มาเล่นตรงเนินสักหน่อยเพราะตัวเองก็มีมุมกดอยู่พอสมควรครับ ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier 9 tier 10 มีจอนมีอาร์ตี้ครั้งละ1คันครับแหมอโยธยานี่มากับ Mark 2 Mark ด้วยที่ปลายกระบอกปืนครับ หาเหลี่ยมยิงออกมาเห็นกับ 114 SP2 ซัดเข้าไปเต็มๆ 473 แล้วบล็อกได้ด้วย สวยๆเลยนะครับ ตั้งปืนรอตรงนี้ครับ ที่ตรงนี้โล่งๆระวังจรอย่างเดียวครับลงหัวกระบาลได้สบายเลยตรงนี้ เน้นๆไปที่ IS7 ครับ เต็มๆ 533 แล้ว 114 วิ่งผ่านทันไหมเอ่ยไม่ทันครับ ไม่ทันครับมี VK 7201K ด้วย อโยธยานี่เอาลูกปกติมา 5 นัด ลูกทอง ไม่รู้กี่นัดนะ30 กว่านัดอะ32 นัดหรือเปล่านะ อโยธยากะเล่นตรงนี้แหละนะไม่ไปไหนนะครับสแนปนัดนี้พยายามจะยิง Conqueror นะแต่ยิงไม่โดนครับ ฝั่งข้ามมี WZ114 เมื่อกี้โถมขึ้นมา นัดนี้ต่างคนต่างยิงไม่โดนครับกับคอนยิงไม่เข้านะกับ Conqueror หัวเน้นๆพยายามจะหาจุด เห็นเขียวๆยิงเข้าไปเงียบครับ WZ อยู่ด้านหน้าก็แปะเนินเราอยู่นี่เองนะครับ WZ114 จอนมาแล้วอ๋อข้ามไปครับรอดไปครับ Conqueror เห็นหัวแบบเขียวๆแต่ยังแม่นไม่พอนะ ยังแม่นไม่พออุปกรณ์ที่ใส่มา3ชิ้นก็เป็นอุปกรณ์ธรรมดานะ พัดลมธรรมดาปรับเสถียรธรรมดาแล้วก็โหลดเร็วธรรมดา ไม่ได้มีสีมีสันอะไรนะ แค่นี้เล่นได้แล้วนะครับเล่นได้แล้วเขียวครับนัดนี้แล้วเข้าครับ587ครับ ในเกมนี้ไม่โดน arty focus ก็ถือว่าดีครับ ถ้าโดน arty focus เข้ามานี่ก็ น่ารำคาญหน่อยโอ้นัดนี้ครับ สวนไป472แล้วบล็อกได้ด้วยนะ สวยๆอยู่ปีนขึ้นมาด้านบนมี Object 7 752แล้วก็มี Jagdtiger ก็เอา Jagdtiger นี่แหละซัดเข้าไปเต็มๆแล้วบล็อกได้ครับ ลูกทองของ 5A คันนี้ก็เจาะโหดอยู่นะเจาะโหดอยู่ตรงนี้ครับ MX M451 ครับ tier 9ยิงเข้ามาก็บล็อกได้ หัวของ Conqueror ครับยิงไปที่โคนปืนครับ531อีกนัดเดียวถ้าเข้านี่ก็เรียบร้อยนะสำหรับ Conqueror แต่ว่าตรงนี้มีเพื่อนเข้ามาช่วยเป็น IS-7 โผล่ออกมา snap ดีว่าหลบทัน จัดตัวรถใหม่ครับ สำหรับอโยธยาออกมาอีกทีนี่เห็น 7201 แต่ ยังไงดีครับ IS-7 ได้ไหมกดไม่ลงจัดตัวรถใหม่ ออกมาอีกทีนึง IS-7 เข้าไปแล้ว Conqueror ครับ โอ้เรียบร้อยครับนัดนี้ครับ สวยๆครับเก็บ Conqueror ไปเรียบร้อยครับ1 kill ของเขา โดยที่เลือดยังอยู่ครบยังไม่เสียเลือดสักหยดนะบล็อก IS-7 ด้วย IS-7 ก็ ออกมาหลอยๆเป็นระยะนะ เสียดายตรง กดไม่ลงนะอ้าวเห็นหัวของ752แต่ยิงไปก็ไม่โดนครับ จอนก็ระแวงจอนอยู่นะ อโยธยาระแวงจอนอยู่เห็นแบบเงียบๆจอนลงมานี่ก็แบบเสียวๆอยู่เอานัดนี้ เจาะ เพจของ 7201K ไปครับ567เลย อีกสักนัดหนึ่งด้านข้างเต็มๆครับ533ครับแม่ ได้ยิงฟรีครับ IS7 นี่ก็แบบ ออกหน้าออกตาเหลือเกินนะ ถ้ากดได้นี่น่าจะกดไปยิงตัวรถได้นี่ น่าจะดีเหมือนกันนะ แต่กดไม่ลงครับ เห็นครับ เต็มๆครับ533แหมออกมายับบ่อยซะเหลือเกินนะต้องโดนซะบ้างนะต้องโดนซะบ้าง บล็อก IS7 แล้วตรงนี้ด้านข้างของ 7201K ครับ440ไป IS7 อีกทีนึงตัวรถยิงง่ายๆนิ่มๆครับ552คันไหนดีคันนี้ครับยิงง่ายครับ491แล้วเขายิงช้านะเหมือนความรู้สึกช้าเหมือนกันหรือว่าปิงไม่ดีหรือเน็ตไม่ดียังไงไม่รู้นะ ยิงคันนี้ไปอีกทีนึงครับ 7201K ครับแม่540แล้วไฟไหม้ด้วย จอนเริ่มมานะครับจอนเริ่มโฟกัสนะ เอาคันนี้ก่อนเลยครับ IS7 ครับเรียบร้อยครับ เล่นออกหน้าออกตาขนาดนี้ต้องโดนครับเรียบร้อยไปแล้วก็752ตรงนี้ Object 752ไม่ออกครับ แม่เก็บตัวดีครับยับดีครับ snap ดีอ้าว WZ114 นี่ลืมไปแล้วนะ ลืมไปแล้วว่ายังอยู่นะอโยธยาก็ได้โอกาสลุกคืบขึ้นมาแล้วก็กดลงมาล้วงเรียบร้อยครับ752ไม่ยิงครับ752ยิงอะไรครับแต่เห็นหัวโผล่อยู่ตรงนี้เน้นๆเข้าไปที่หัวแต่ว่าเจาะเกราะไม่เข้าแหมน่าเสียดาย นัดนี้ไม่แม่น เอาใหม่ครับโหลดใหม่โหลดเร็วอยู่ หัวมาอีก ได้ครับ495อีกนัดเดียวสำหรับ752ครับ เขาเข้าไปแล้วนะ ลุกคืบครับดันครับ ปีนเนินสักหน่อยเอาตัวซากรถเนี่ยแหละบัง แล้วก็เห็นหัวแหมนะนึกว่าจะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยครับโดนอาร์ตี้ของทีมของอโยธยาเก็บไป VK 7201เพจล่างครับ451เหลือไว้แค่18ป่ะ เหลือไว้18แม่ เรียบร้อยครับเพื่อนเก็บไป เหลืออีก3คันสุดท้ายครับ E75 ตรงนี้ครับ โอ้โหเอาลูกทองมา30กว่านัดนี่ตอนนี้เหลือ6นัด ใช้ลูกทองเยอะมากแต่ว่า ก็ใช้ดีจริงๆนะ ซัดไปเมื่อกี้นี่556วิ่งอ้อมมาด้านข้างแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บไปอีกคิวหนึ่งเป็น4คิวและเหลือคันสุดท้าย อาร์ตี้ครับ Conqueror GC โอ้โห ไม่รู้ทันหรือเปล่าแต่ตอนนี้ยิงไป 9,890 นะ ถ้าได้อีกสักนัดหนึ่งคือแบบ น่าจะได้หลักหมื่นอะหลักหมื่นแน่ๆครับ ตั้งปืนรอเลยนะบลายด้วยนะบลายด้วย คือรู้ตัวว่าวิ่งไม่ทันแน่นอนนะครับถ้า อาร์ตี้อยู่ในหลุมนี่ก็คือได้แค่นี้นะได้แค่นี้ แต่ยิงไปไม่น้อยนะแล้วก็ เลือดตัวเองลดไปแค่นิดเดียวนะและอาร์ตี้ฝั่งตรงข้ามก็อยู่ในหลุมจริงๆด้วยนะครับ หมกอยู่ในหลุมแล้วนะไม่ออกไปไหนแล้วนะครับ ที่เหลือก็ให้เพื่อนเข้าไปเก็บเรียบร้อยครับ แม่ เจ๋งจริงๆ ในเกมนี้ก็ M แตกครับได้ Ace Tanker มานะครับได้ High Caliber ด้วยได้เงินมา 203,000 ครับประสบการณ์ 4,338 พันธบัตร7ใบนะครับยิงไปเยอะนะยิงดีด้วยนะครับออกมา snap ออกมาเน้นแต่ละนัดหาจังหวะยิงได้ดีมากนะครับแล้วก็รับ damage ได้ดีนะครับเวลาจะโดนยิงก็ถอยออกมาถอยออกมาตลอดนะทำให้บล็อกได้ด้วยนะครับยิงไปทั้งหมด 9,896 damage 4 kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบ 1,446 ยิงไป 30 เข้าเป้า 23 เจาะเกราะ 21 นะครับคือถ้าโดนก็มีโอกาสเจาะเข้าสูงเพราะว่าใช้ลูกทองซะเป็นส่วนใหญ่นะเป็นลูก heat นะครับ damage รวม 9,800 นะครับบล็อกไปถึง 3,990 นะก็มี assist อีก 262 เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 3,400 ค่ากระสุน 140,000 นะครับเพราะว่าใช้ลูกทองไป เยอะแหละเยอะเลยนะแล้วก็มียุทธปัจจัยอีก 26,000 ก็เหลือเงินมาใช้ 63,000 นะก็ได้จาก boost ด้วยอะไรด้วยนะครับก็เป็นรถที่โหดเอาเรื่องนะสำหรับคันนี้ WZ111 โมเดล 5A นะครับเป็นรถ Heavy Tank จากจีน Tier 10 น่าเล่นเหมือนกันนะแต่ว่า ต้องเป็นแบบนี้แหละคล่องตัวดีนะครับแล้วก็ปืนดี DPM ดี damage ดีแล้วก็ในเกมนี้เล่นได้โหดจริงๆนะสำหรับอโยธยานะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณอโยธยาด้วยสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ